ไปนะครับเนื้อเรื่องสั้นเป็นเรื่องของ
โอเค
การอ่านจับใจความสำคัญอ่านตามครูครับการอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
การอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
การอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
เรื่อง
เรื่อง
สุนัข
สุนัข
เดี๋ยวเดี๋ยวครูลากเก้าอี้มาใกล้ๆดีกว่าแป๊บนึง
สุนัข
เพราะว่ามันค่อนข้างจะยากนิดนึงการอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
เรื่อง
เรื่อง
สุนัข
สุนัข
จิ้งจอก
จิ้งจอก
กับ
กับ
พวงองุ่น
พวงองุ่น
สุนัข
สุนัข
จิ้งจอก
จิ้งจอก
ผู้หิวโหย
ผู้หิวโหย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เดินผ่าน
เดินผ่าน
มายัง
มายัง
ไร่องุ่น
ไร่องุ่น <laughs> ยากอยู่
มันเห็น
มันเห็น
พวงองุ่น
พวงองุ่น
ที่
ที่
สุกฉ่ำ
สุกฉ่ำ
อยู่บน
อยู่บน
กิ่งไม้
กิ่งไม้ <laughs> กิ่งไม้เหรอ
ครับผมกิ่งไม้กิ่งไม้
กิ่งไม้
สูง
สูง
จึงพูดว่า
จึงพูดว่า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
พวกนั้น
พวกนั้น
คงจะ
คงจะ
หวานน่าด
หวานน่าดู
ู ถ้าได้กิน
ถ้าได้กิน
คงจะ
คงจะ
ช่วย
ช่วย
ให้ข้า
ให้ข้า
ดับกระหาย
ดับกระหาย
ได้บ้างนะ
ได้บ้างนะ
จากนั้น
จากนั้น
มันก็
มันก็
กระโดด
กระโดด
หวังจะ
หวังจะ
กิน
กิน
องุ่น
องุ่น
แต่ก็
แต่ก็
พลาด
พลาด
มันจึง
มันจึง
คิดหา
คิดหา
วิธีอื่น
วิธีอื่น
ดูบ้าง
ดูบ้าง
แต่
แต่
ไม่ว่า
ไม่ว่า
จะทำ
จะทำ
อย่างไร
อย่างไร
ก็ไม่
ก็ไม่
สามารถ
สามารถ
คว้า
คว้า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
มากินได้เลย
มากินได้เลย
ในที่สุด
ในที่สุด
มันก็
มันก็
ล้มเลิก
ล้มเลิก
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
และพูดว่า
และพูดว่า
องุ่น
องุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะ
คงจะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
น่ากินเลย
น่ากินเลย
สักนิด
สักนิด
แล้วมัน
แล้วมัน
ก็เดิน
ก็เดิน
จากไป
จากไป
พอเข้าใจเนื้อเรื่องไหมครับ
พออยู่ค่ะ
อ่าจะลองอ่านเองไหมเดี๋ยวให้ครูนำอ่าน
<chuckles> เดี๋ยว
ให้ครูนำอ่านก่อนเนาะ
<chuckles> อันนี้มันเยอะกว่า มันเยอะกว่าภาษา
อ่าใช่ใช่ครับใช่
แต่ภาษาอังกฤษมันลากลากเสียง
อ่าอ่าโอเคจะลองคุณยี่หุ่นจะลองอ่านเองแล้วให้ครูนำอ่านครับ
เดี๋ยวกันมันอ่ะครูอ่านอีกให้หนูฟังอีกรอบก็ได้
อ่าโอเคครับการอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
เรื่อง
เรื่อง
สุนัข
สุนัข
จิ้งจอก
จิ้งจอก
กับพวง
กับพวง
องุ่น
องุ่น
สุนัข
สุนัข
จิ้งจอก
จิ้งจอก
ผู้หิวโหย
ผู้หิวโหย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เดิน
เดิน
ผ่านมา
ผ่านมา
ยังไร่
ยังไร่
องุ่น
องุ่น
มันเห็น
มันเห็น
พวงองุ่น
พวงองุ่น
ที่สุกชำ
ที่สุกชำ
อยู่บน
อยู่บน
กิ่งไม
กิ่งไม้
้ สูง
สูง
จึงพูดว่า
จึงพูดว่า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
พวกนั้น
พวกนั้น <chuckles>
คงหวาน
คงหวานน่ารักดี
น่าด
น่าดู
ู ถ้าได้
ถ้าได้
กิน
กิน
คงจะช่วย
คงจะช่วย
ให้ข้า
ให้ข้า
ดับกระหาย
ดับกระหาย
ได้บ้างนะ
ได้บ้างนะ
จากนั้น
จากนั้น
มันก็
มันก็
กระโดด
กระโดด
หวังจะ
หวังจะ
กิน
กิน
องุ่น
องุ่น
แต่ก็
แต่ก็
พลาด
พลาด
มันจึง
มันจึง
คิดหา
คิดหา
วิธี
วิธี
อื่น
อื่น
ดูบ้าง
ดูบ้าง
แต่ไม่ว่า
แต่ไม่ว่า
จะทำ
จะทำ
อย่างไร
อย่างไร
ก็ไม่
ก็ไม่
สามารถ
สามารถ
คว้า
คว้า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
มากิน
มากิน
ได้เลย
ได้เลย
ในที่สุด
ในที่สุด
มันก็
มันก็
ล้มเลิก
ล้มเลิก
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
และพูดว่า
และพูดว่า
องุ่น
องุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะ
คงจะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
น่ากินเลย
น่ากินเลย
สักนิด
สักนิด
แล้วมัน
แล้วมัน
ก็เดิน
ก็เดิน
จากไป
จากไป
อาจจะลองอ่านเองไหมครับ
<chuckles>
อ่าลองดูครับ
ได้ การอ่านจับใจความสำคัญ
ความ
เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับ
พวงองุ่น
พวงองุ่นสุนัขจิ้งจอก
ผู้
ผู้หิว
โหย
โหยตัว
หนึ่ง
หนึ่งเดินเดิน
ผ่านมา
ผ่านมาอย่างไร
ยังไร่
ยังละ
ไร่
ไรองุ่นมันเห็นพวก
พวง
มันเห็นพวงพวงใช่ไหมพวง
พวง พวงครับ
พวงองุ่นที่สุก
ฉ่ำ
ฉ่ำ
อยู่
อยู่บนกิ่งไม้สูง
จึง
จึง
พูดว่า
พูดว่าพวก
พวงองุ่น
พวงองุ่นพวง
พวงนั้น
นั้นคงจะ
หวาน
หวาน
น่าดู
น่าดูถ้าได้กินคงจะ
ช่วย
ช่วยให้
ข้า
ข้า
ดับกระหาย
<laughs> ดับกระหายได้
บ้างนะ
บ้างนะ
ครับผม จากนั้น
จากนั้นมันก็
กระโดด
กระโดด
หวัง
หวังจะ
กิน
กิน
องุ่น
องุ่น
แต่
แต่ ก็
พลาด
พลาด มัน จึง คิด หา
วิธี
วิธี
อื่น
อื่น
ดูบ้าง
ดูบ้าง
แต่
แต่ แต่ ไม่
ว่า
ว่า จะ
จะ
จะ <laughs> ทำ
ถูกแล้วครับ อย่างไร
อย่างไร
เอาอย่างนี้อ่านตามครูครับ
อย่าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่านตามครูก่อน การอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
เรื่อง
เรื่อง
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
กับพวงองุ่น
กับพวงองุ่น
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
ผู้หิวโหย
ผู้หิวโหย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เดินผ่านมา
เดินผ่านมา
ยังไร่องุ่น
ยังไร่องุ่น
มันเห็น
มันเห็น
พวงองุ่น
พวงองุ่น
ที่สุกฉ่ำ
ที่สุกชำ
อยู่บน
อยู่บน
กิ่งไม้
กิ่งไม้
สูง
สูง
จึงพูดว่า
จึงพูดว่า
พวกองุ่น
พวงองุ่น
พวกองุ่น พวกเอาถูกถูกแล้วถูกแล้วขอโทษที พวกองุ่น
พวงองุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะหวาน
คงจะหวาน
น่าดู
น่าดู
ถ้าได้
ถ้าได้
กิน
กิน
คงจะช่วย
คงจะช่วย
ให้ข้า
ให้ข้า
ดับกระหาย
ดับกระหาย
ได้บ้างนะ
ได้บ้างนะ
จากนั้น
จากนั้น
มันก็
มันก็
กระโดด
กระโดด
หวังจะ
หวังจะ
กิน
กิน
องุ่นแต่ก็
องุ่น แต่ก็
พลาด
พลาด
มันจึง
มันจึง
คิด
คิด
หาวิธี
หาวิธี
อื่น
อื่น
ดูบ้าง
ดูบ้าง
แต่ไม่ว่า
แต่ไม่ว่า
จะทำอย่างไร
จะทำอย่างไร
ก็ไม่
ก็ไม่
สามารถ
สามารถ
คว้า
คว้า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
มากิน
มากิน
ได้เลย
ได้เลย
ในที่สุด
ในที่สุด
มันก็
มันก็
ล้มเลิก
ล้มเลิก
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
และพูดว่า
และพูดว่า
องุ่น
องุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะ
คงจะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
น่ากินเลย
น่ากินเลย
สักนิด
สักนิด
แล้วมัน
แล้วมัน
ก็เดิน
ก็เดิน
จากไป
จากไป
การอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
เรื่อง
เรื่อง
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
กับพวงองุ่น
กับพวงองุ่น
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
ผู้หิวโหย
ผู้หิวโหย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เดินผ่านมา
เดินผ่านมา
ยังไร่องุ่น
ยังไร่องุ่น
มันเห็น
มันเห็น
พวงองุ่น
พวงองุ่น
ที่สุกฉ่ำ
ที่สุกฉ่ำ
อยู่บน
อยู่บน
กิ่งไม
กิ่ง้ไม้
จึง
จึง
พูดว่า
พูดว่า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะ
คงจะ
หวาน
หวาน
น่าด
น่าดู
ู ถ้าได้กิน
ถ้าได้กิน
คงจะ
คงจะ
ช่วยให้
ช่วยให้
ข้า
ข้า
ดับกระหาย
ดับกระหาย
ได้บ้างนะ
ได้บ้างนะ
จากนั้น
จากนั้น
มันก็
มันก็
กระโดด
กระโดด
หวังจะ
หวังจะ
กินองุ่น
กินองุ่น
แต่ก็
แต่ก็
พลาด
พลาด
มันจึง
มันจึง
คิดหา
คิดหา
วิธีอื่น
วิธีอื่น
ดูบ้างแต่ไม่ว่า
ดูบ้าง แต่ไม่ว่า
จะทำ
จะทำ
อย่างไร
อย่างไร
ก็ไม่
ก็ไม่
สามารถ
สามารถ
คว้า
คว้า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
มากิน
มากิน
ได้เลย
ได้เลย
ในที่สุด
ในที่สุด
มันก็
มันก็
ล้มเลิก
ล้มเลิก
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
และพูดว่า
และพูดว่า
องุ่น
องุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะ
คงจะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
น่ากินเลย
น่ากินเลย
สักนิด
สักนิด
แล้วมัน
แล้วมัน
ก็เดิน
ก็เดิน
จากไป
จากไป
การอ่าน
การอ่าน
จับใจความ
จับใจความ
สำคัญ
สำคัญ
เรื่อง
เรื่อง
สุนัขจิ้งจอก
สุสุนัขจิ้งจอก
กับพวงองุ่น
กับพวงองุ่น
สุนัขจิ้งจอก
สุนัขจิ้งจอก
ผู้หิวโหย
ผู้หิวโหย
ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
เดินผ่าน
เดินผ่าน
มายัง
มายัง
ไร่องุ่น
ไร่องุ่น
มันเห็น
มันเห็น
พวงองุ่น
พวงองุ่น
ที่สุกฉ่ำ
ที่สุกฉ่ำ
อยู่บน
อยู่บน
กิ่งไม้สูง
กิ่งไม้สูง
จึงพูดว่า
จึงพูดว่า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะหวาน
คงจะหวาน
น่าดู
น่าดู
ถ้าได้กิน
ถ้าได้กิน
คงจะ
คงจะ
ช่วยให้ข้า
ช่วยให้ข้า
ดับกระหาย
ดับกระหาย
ได้บ้างนะ
ได้บ้างนะ
จากนั้น
จากนั้น
มันก็
มันก็
กระโดด
กระโดด
หวังจะ
หวังจะ
กินองุ่น
กินองุ่น
แต่
แต่
ก็พลาด
ก็พลาด
มันจึง
มันจึง
คิดหา
คิดหา
วิธีอื่น
วิธีอื่น
ดูบ้าง
ดูบ้าง
แต่ไม่ว่า
แต่ไม่ว่า
จะทำ
จะทำ
อย่างไร
อย่างไร
ก็ไม่
ก็ไม่
สามารถ
สามารถ
คว้า
คว้า
พวงองุ่น
พวงองุ่น
มากิน
มากิน
ได้เลย
ได้เลย
ในที่สุด
ในที่สุด
มันก็
มันก็
ล้มเลิก
ล้มเลิก
ความตั้งใจ
ความตั้งใจ
และพูดว่า
และพูดว่า
องุ่น
องุ่น
พวงนั้น
พวงนั้น
คงจะ
คงจะ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวมาก
ไม่เห็น
ไม่เห็น
น่ากินเลย
น่ากินเลย
สักนิด
สักนิด
แล้วมัน
แล้วมัน
ก็เดิน
ก็เดิน
จากไป
จากไป
อ่าลองอ่านด้วยตัวเองครับ ผิดเดี๋ยวครูช่วย เดี๋ยวครูเอาใบของครูมามั่งอ่าอ่านเลยครับผิดเดี๋ยวครูช่วย
การอ่านจับใจความสำคัญ
ครับผม
เรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่น
ดีมากครับ
สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหย ตัวหนึ่งเดินผ่านมายังไร่องุ่น มันเห็นพวงองุ่นที่สุกฉ่ำอยู่บนกิ่งไม้สูงจึงพูดว่าพวกองุ่น
พวงพวง
<laughs> พวกอีกแล้วพวง
พวงครับพวง
<laughs> พวงองุ่นพวงนั้นคงจะหวานน่าดูถ้าได้กินคงจะช่วยให้ข้าดับกระหายได้บ้างนะ จากนั้นมันก็กระโดดหวังจะกินองุ่นแต่ก็พลาด มันจึงคิดหาวิธีอื่นดูบ้าง แต่ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็ไม่สามารถคว้าพวงองุ่นมากินได้เลย ในที่สุดมันก็ล้มเลิกความตั้งใจและพูดว่าองุ่นพวงนั้นคงจะเปรี้ยวมาก ไม่เห็นน่ากินเลยสักนิด แล้วมันก็เดินจากไป
อีกรอบหนึ่งครับเก่งมากครับ
การอ่านจับ ใจความสำคัญ เรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับ พวงองุ่น สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหย
โหย
ตัวหนึ่ง เดินผ่านมายัง ไร้
ไร่
ยัง ไร่ องุ่น มันเห็น พวงองุ่นที่สุกฉ่ำอยู่บนกิ่งไม้ สูงจึงพูดว่า พวงองุ่น พวงนั้นคงจะหวานน่าดู ถ้าได้กินคงจะช่วย ให้ ข้า ดับกระหายได้บ้าง
ดับกระหายดับกระหาย
ดับกระหาย
ครับผม
<laughs> ดับ
เอาใหม่ครับออกเสียงใหม่ครับดับกระหาย
ดับกระหาย
ครับ
ได้บ้างจากนั้นมันก็กระโดด หวังจะ กินองุ่นแต่ก็พลาด มันจึงคิดหา วิธีอื่นดูบ้างแต่ ไม่ว่าจะทำ อย่างไร ก็ไม่สามารถ คว้าพวงองุ่น มากินได้เลยในที่สุด มันก็ล้มเลิกความตั้งใจ และพูดว่าองุ่นพวงนั้น คงจะเปรี้ยวมาก ไม่เห็นน่ากินเลยสักนิด แล้วมันก็เดินจากไป
อืมดีมากครับรอบสุดท้ายอย่าผิดเลยนะเอาเลยครับ อ่าลองดูลองดู
ป้ามา <laughs> คุยเลยคุย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
การอ่านจับใจความสำคัญ
อืม
เรื่อง เรื่อง สุนัขจิ้งจอกกับ พวงองุ่น สุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหย ตัวหนึ่งเดินผ่านมายังไร่ องุ่น มันเห็น พวงองุ่นที่สุกฉ่ำ อยู่บนกิ่งไม้สูงจึงพูดว่า พวงองุ่นพวงนั้น คงจะหวานน่าดูถ้าได้กิน คงจะช่วยให้
ค่า
ข้า ดับกระหายได้บ้างนะ จากนั้นมันก็กระโดดหวังจะกินองุ่นแต่ก็พลาด มันจึงคิดหาวิธีอื่นดูบ้างแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร ก็ไม่สามารถคว้าพวงองุ่นมากินได้เลย ในที่สุดมันก็ล้มเลิกความตั้งใจและพูดว่าองุ่นพวงนั้นคงจะเปรี้ยวมาก ไม่เห็นน่ากินเลยสักนิด แล้วมันก็เดินจากไป
อ่าโอเคครับดีมากครับวันนี้เราจะจบเราจะจบบทเรียนไว้แค่นี้พอครับผม
เหงื่อแตกเลย
ครับผม
เออ